การไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่ง นอกจากเราจะต้องเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกใจแล้ว ที่พักก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราเลือกได้ถูกใจก็จะเพิ่มอรรถรสในการเที่ยวให้มีความสุขสนุกสนานยิ่งขึ้น ดิฉันและเพื่อนได้ไปเกาะสีชัง แล้วก็ถูกใจโอเชียนวิวจึงขอแชร์ให้เพื่อนๆค่ะ ที่นี่เป็นเกาะสีชังค่ะ T Sarah ได้มีโอกาสมาเที่ยวเกาะสีชังนะคะ ก็ดีใจสุดๆเลย แล้วก็จองที่พักได้ที่บนเกาะด้วยค่ะ ก็จะพักที่นี่1คืนนะคะ จุดที่เราไปพักจะเป็นโอเชียนวิวค่ะ แต่ทางที่มานะคะ มันจะเจอว่ามีรีสอร์ทหลายๆที่ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ เนี่ยจะมีรถมอไซค์ที่เขาพามานะคะ พากันมาเช่ารถมอไซค์ตรงชายฝั่งที่ขึ้นมา แล้วก็เขาก็พามาจอดรถมอไซค์ไว้แถวๆนี้ นี่จอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะ T Sarah จะขี่มอไซค์ไม่เป็นนะคะ เนี่ยมันจะมีล็อกๆนะแต่ละล็อกเนี่ยเป็นของรีสอร์ทแต่ละที่น่าจะเป็น3ที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ของโอเชียนวิวน่าจะอยู่ล็อกนี้นะคะ เพราะเห็นเขาเอามอไซค์มาจอดที่ล็อกนี้นะคะ แล้วโอเชียนวิวนะคะ ต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกค่ะ เราเดินไปด้วยกันนะคะ เดินออกกำลังกายกันเถอะนะคะ นี่ทางขึ้นของโอเชียนวิวนะคะ เขาบอกว่าเดินขึ้นไปตรงนู้นนะคะ อีกประมาณ 150 เมตรนะทีนี้ดิฉันพอดูป้ายตรงนี้เฮ้ย มัน yellow อะไรเนาะ Yellow House เนี่ยไม่ใช่มั้ง ก็มีการเดินผิดทางนะคะนี่เนี่ยดิฉันก็เดินมาด้านนี้นะค่ะเดินมาด้านนี้อันนี้โอ้ยมันก็ไม่ใช่อีกนะคะโอ้ยกลับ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 แล้วก็เดินไปทางเดิมนะคะ เนี่ยจริงๆมันเป็นทางคู่นะคะ ที่มีรอกนี้น่าจะไว้ส่งของนะคะ อะไรที่มันหนักๆน่าจะใช้รอกนี้เป็นทางส่งของเนี่ยอ้าวโอเคนะคะ มีทางคู่นะคะ ทางที่ใช้รอกและทางบันได เราไปกันเถอะเฮ้ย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 อะมองไปเขาตึกเหลือง ตึกเหลืองนี่ yellow ค่ะ yellow yellow ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไปอีก ไปอีก เห็นตึกชมพูค่ะอุ้ยตึกชมพูนี่สวยค่ะโอ้ยสวยสวยสวยตึกชมพูนี่ก็สวยค่ะ แล้วก็เห็นป้ายค่ะเฮ้ยมาถูกทางแล้วค่ะโอเชียนวิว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 นี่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 ได้แล้วเจอแล้วค่ะว่าเหนื่อยค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะโอเชียนวิวแล้วเราก็ถึงจุดหมายแล้วค่ะ นี่ห้องประชาสัมพันธ์เขานะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์รับตังค์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี A ต่างๆค่ะ A1 A2 แล้วห้องของเราได้ A3 นะคะ ห้องของเรานะคะ รีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ทขนาด2 ดาวค่ะ แต่2 ดาวนี้เราก็พอใจนะคะ แต่ราคาไม่2 ดาวนะคะ ราคานี้3 ดาว4 ดาวพอสมควรนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความ สบายใจพักผ่อนหย่อนใจของเราก็มาพักผ่อนบ้างนะคะ นานทีปีหนเนาะนี่โซฟานะคะ เห็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างเช่น ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น ปกติค่ะ ปกติของทั่วไปเอาตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะเกาะสีชัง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  นี่เจอทะเลเกาะสีชังแล้วนะคะ สีชังแต่ไม่ชังนะคะ น่ารักมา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 กถึงมากที่สุดค่ะ สวยถูกใจมากเพราะริมตรงนี้นะคะ สามารถที่จะมองทะเลออกไป อยากได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มีลมเย็นๆมาสดชื่น อากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแดดร่มลมตกตะวันกำลังลับขอบฟ้านะคะ น่านอนเล่นรับลมเย็นๆนะคะ เอาคุณพินิจนี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะ
สบายใจมากเลยค่ะ
เนาะ
เลือกไม่ผิดค่ะ
เลือกไม่ผิดดีใจนะคะ
ค่ะ
แม้ว่า
คุณสารพีก็ไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
Teacher Sarah ค่ะ Teacher Sarah
Teacher Sarah
ค่ะ Teacher Sarah
ขออภัยค่ะ
อย่าให้เห็นหน้านะ เดี๋ยวตกใจ
ลืมชื่อ
เดี๋ยวตกใจว่า Teacher Sarah ทำไมไม่เหมือนฝรั่งค่ะ ไม่ใช่ฝรั่งค่ะ โอเค ชื่อเฉยๆค่ะ ที่เหมือนฝรั่งค่ะ โอเค ก็ เนี่ยเราก็จะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึกว่าเรามาถึงเกาะสีชังแล้วเราพอใจในที่พักนะคะ ที่ถูกใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เขา bye bye นะเขา bye bye แต่ไม่เห็นหน้า